สวัสดีกัริยาณิมิตรทุกท่านยินดีทุกท่านเข้าสู่การทํานายดวงสตาร์และวาสนาเพื่อเป็นการน้อมรับคําทํานายเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเปิดประตูแห่งความโชคดีเปิดประตูแห่งเงินลลานจงกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อให้กระแสงเงินสดถาถมเข,าขา้าหาและเพื่อเป็นการน้อมรับคําทํานายเพื่อให้คำทำนายดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านจงทิมพ์ความปรารถนาของท่านลงใต้คอมเมนต์ แล้วแม่หมอจะช่วยภาวนาให้คำปถนาของท่านนั้นเป็นิีโดยไวที่สุดเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายร่วมกับดาวเสาร์ท่านคู่เกิดในราศีมีนได้รับพิธิพนแสงสว่างจะช่วยหนุนในเรื่องของการเงินจะมีรายได้เข้ามาในหลายช่องทางจากงานประจำและงานเสริมตัวของท่านนั้นจะได้จับเงินก้อนโตจากโชคลาภลอยความรวยจะเข้ามาอยู่ตรงหน้าเพราะในเดือนมีนาคมนี้เป็นช่วงแห่งการปุยทรัพย์รับโชค ของท่านผู้เกิดในราศีมีนเลยก็ว่าได้จะมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาโดยไม่ขาดสายและดวงดาวยังมีอิทธิพลในเรื่องของการงานของท่านผู้เกิดในราศีมีนอีกด้วย mm hmm. เมื่อดาวอาทิตย์ย้ายร่วมกับดาวเสาร์ลวงมาฟ้าเปิดเปี่ยมดังเหมือนแสงสปอตไลท์ความสําเร็จสายเข้ามาในชีวิตของท่านผู้เกิดในราศีมีนกํ mm hmm. าลังจะเจอแต่เรื่องดีๆสิ่งดีๆนับตั้งแต่ตัวของท่านนั้นฟังคลิปนี้ให้จบ เมื่อได้รู้แล้วแทบช็อกสาเหตุที่ตัวของท่านนั้นไม่ร่ำรวยกับเขาสักทีมันคือเรื่องมหัศจรรย์เมื่อได้รับฟังแล้วห้ามตกใจเป็นเด็ดขาดเปิดความลับดวงตามหาเศรษฐีเงินล้านสำหรับใครท่านใดก็ตามดวงตาของตัวท่านนั้นถึงข้าวแล้วที่ตัวของท่านนั้นจะบอกลาความจนไปเสียทีความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทนเงินล้านเงินก้อนโตจะหลุดทับ หลังจากที่ตัวของท่านนั้นได้ฟังคลิปนี้วันนี้เป็นต้นไปดวงสตาร์เปิดวาสนาเปิดประตูงเงินเปิดประตูทองเปิดการเงินและการงานของตัวท่านที่ได้ฟังคลิปนี้วันนี้ชีวิตของตัวท่านนั้นจะหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าจะเอาอะไรมาสุดก็หยุดความร่ำรวยของตัวท่านไม่อยู่ตัวของท่านนั้นเปรียบเสมือนแม่เหล็กดึงดูดโซกลาบดึงดูดเงินทอง ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพลังงานดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องเปิดทางเปิดดวงตามหาคุมทรัพย์ให้ตัวของท่านนั้นร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเป็นโคตรมหาเศรษฐีหลังจากวันนี้ผ่านพ้นไปตัวของท่านนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็จะเกิดความสำเร็จและลุ่งเรืองมีแต่ความเจริญก้าวหน้ามีแต่ความเจริญลุ่งเรืองมากกว่าคนทั่วไปถึงร้อยเท่าพันเท่าเลยทีเดียว ดวงสตาร์ชีวิตจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีจะเปลี่ยนจากดวงที่ไม่เคยได้ไม่เคยมีกลับกลายเป็นดวงของมหาเศรษฐีหน้าใหม่ในสังคมจะมีโชคลาบลอยครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาเยือนจากการถูกหวยรวยเบอร์จากการถูกรถตอรี่รางวัลที่หนึ่งจะได้จับเงินแสนโกยเงินล้านอย่างแน่นอนหากว่าตัวของท่านคุณใดที่ม่เชื่อนั้นห้ามลบหลู่เป็นเด็ดขาดสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านท่านผู้มีบุญและบารมี ยินดีทุกทุกทรานเข้าสู่การทำนายดวงสตาร์และวาสนาสำหรับท่านคนใดก็ตามที่ด้ฟังคลิปนี้วันนี้ตัวของท่านนั้นจะได้รับรู้ถึงการเสริมดวงเสริมบุญเสริมบารมีและตัวของท่านนั้นจะได้รับรู้ถึงการเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเปิดประตูแห่งโชคลาภลอยและตัวของท่านนั้นจะได้รับรู้ถึงสามกฤษณ์ลับที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก,ก่อน แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านอย่าคิดว่านี่เป็นแค่คำทำนายแต่ให้คิดว่านี่คือพรที่มากับดวงแล้วน้อมจิตอธิษฐานข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญข้าพเจ้าอยา่ยคือแห่งความมั่งคั่งและความร่ำรวยคำทำนายดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านหลังจากที่ตัวของท่านฟังคลิปนี้ให้จบภายในสามวันเจ็ดวันอย่างแน่นอน และตัวของท่านนั้นห้ามเลื่อนผ่านคำทำนายนี้เป็นเด็ดขาด50ปีจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นแต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นมีจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลอยู่แล้วและเพื่ออยากสนับสนุนต่อยอดความเมตตาต่อยอดบุญเพื่อให้บุญบารมีของตัวท่านนั้นแผ่ไพศาลจงกดไลค์กดแชร์และกดติดตามลิปนี้เอาไว้ตัวของท่านนั้นจะได้รับบุญบารมีที่เหลือล้น ต่อจากนี้ไปตัวของท่านนั้นจะได้รับรู้การไขความลับที่จะทําให้ตัวของท่านนั้นลํารวยเป็นเศรษฐีเงินล้านร่ํารวยแบบไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นก่อนอื่นที่ตัวของท่านนั้นจะไปรับสมรับฟังเราขอให้ท่านทําจิตใจให้สบายและผ่อนคลายแล้วเปิดคลิปนี้ดังๆเพื่อให้กระแสงเงินล้านวิ่งเข้าหาถ้าอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจริงอย่าคิดว่านี่เป็นแค่คำทำนาย แต่ให้คิดว่านี่คือพรที่มากับดวงแล้วจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านอย่างแน่นอนแล้วน้อมจิตอธิษฐานแล้วกล่าวคําว่าข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งความมั่งคั่งและความร่ํารวยและจงเชื่อพร้อมศรัทธาในคําทํานายแล้วคําทํานายดีๆนี้จะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านอย่างแน่นอนสําหรับท่านคนใดก็ตามที่ได้ฟังคลิปนี้วันนี้เดือนนี้แล้วให้ตัวของท่านนั้นรีบเซ็กด่วน ดวงของท่านตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีดวงของท่านนั้นน่าตกใจเป็นอย่างหนักนักโหราศาสตร์สื่อดังจากทั่วทมุมโลกได้ทักออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าตัวของท่านนั้นดวงการงานและดวงการเงินดวงของความรักของตัวท่านนั้นกําลังจะพุ่งและลุ่งอย่างหนักดีหมดทุกสิ่งดีหมดทุกอย่างดีแบบก้าวกระโดดดีแบบที่ตัวของท่านนั้นตั้งตัวกันแทบไม่ทัน ดวงของท่านนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็จะดีหมดทุกสิ่งทุกอย่างดีแบบลังไม่หยุดสุดไม่อยู่เลยทีเดียวนับตั้งแต่ท่านได้ฟังคลิปนี้วันนี้ให้จบดวงของท่านจะเปลี่ยนแปลงจากดวงาร้กลับกลายมาเป็นดวงดีจากเปลี่ยนจากดวงที่ไม่เคยได้ไม่เคยมีกลับกลายเป็นดวงของมหาเศรษฐีดวงดีในชั่วข้ามคืนอย่างแน่นอนจากในเมื่อก่อนดวงของตัวท่านนั้นทำอะไรก็ไม่เคยจะสำเร็จ นับจากวันนี้เป็นต้นไปเงินทองไม่ว่าจะอยู่แห่งห้นไหนก็จะหลั่งไหลเข้ามาเทเข้ามาเทวดาไม่ว่าจะอยู่สั้นฟ้าไหนก็จะลงมาปกปักรักษาและคุ้มครองไม่ว่าในปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นจะมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็จะหายหมดทุกสิ่งหายหมดทุกอย่างและตัวท่านนั้นเป็นคนที่โชคดีที่ได้ฟังสำหรับท่านคนใดก็ตามที่ได้ฟังคลิปนี้วันนี้ชีวิตของท่านนั้น ตกฐานดวงมหาเศรษฐีแล้วหลังจากวันนี้ผ่านพ้นไปและได้ฟังคลิปนี้ห้ามตกใจเป็นเด็ดขาดเพราะตัวของท่านนั้นมีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเงินล้านเมื่อหมอดูเปิดคำทำนายความลับของสวรรค์และโชคดีที่ได้ฟังสำหรับท่านคนใดก็ตามที่ได้ฟังคลิปนี้วันนี้ตัวของท่านนั้นไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนก็จะเดินทางด้วยความปลอดภยัยหมู่มารไม่ว่าจะอยู่ในนรกขุมไหน ก็ไม่กล้าคิดจะมาเบียดเบียนอีกต่อไปแล้วและตัวของท่านนั้นโชคดีที่ได้ฟังการไขความลับของสวรรค์การทำทํานายความลับของสวรรค์นี้ โชคครั้งยิ่งใหญ่จะหลุดทับชีวิตจะถึงข่าวรวยจะเอาอะไรมากีดกั้นก็ไม่อยู่ขอให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวและเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดีสำหรับท่านคนใดก็ตามที่ได้ฟังคลิปนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าชีวิตของท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่เข้ามานับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนแปลงอย่างหนักแน่นอนความร่ำรวยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาแทนที่ สำหรับท่านคนใดก็ตามที่ได้ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้คำเดียวเลยว่าชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วดวงการงานดวงการเงินดวงของความรักกำลังจะพุ่งและลุ่งขึ้นแรงอย่างหนักแต่ถ้าหากใครคนใดทีเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้วบอกได้คำเดียวเลยว่าท่านพลาดอย่างหนักแต่ถ้าหากใครที่ไม่เชื่อนั้นห้ามลบลูปเป็นเด็ดขาดให้ตัวของท่านนั้น พิมพ์คําว่าสาธุมาสามครั้งเพื่อเป็นการน้อมรับคำทำนายและถ้าอยากให้สิ่งชั่วร้ายนั้นออกไปจากชีวิตจงแช์คลิปนี้ออกไปให้สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวงที่คอยสุดดึงให้ชีวิตของท่านนั้นตกต่ําให้สิ่งชั่วร้ายนั้นหายออกจากชีวิตจงแช์คลิปนี้ออกไปและจงกดติดตามเอาไว้ เพื่อให้กระแสบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสกนลนรกเพื่อให้ตัวของท่านที่ได้ฟังคลิปนี้กดติดตามและแชร์คลิปนี้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิตให้ชีวิตของท่านนั้นมีแต่เงินมีแต่ทองไหลเข้ามาเทเข้ามาจากวันนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับความโชคดีเงินก้อนใหญ่งานก้อนโตโอกาสใหม่ๆกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ท่านและครอบครัวของท่านนั้นกำลังจะหลุดพ้นจากความลำบากกรรมต่างๆนับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไปสิ่งที่ท่านไม่เคยได้ท่านก็จะได้สิ่งที่ท่านไม่เคยมีท่านก็จะมีดวงของมหาเศรษฐีเงินล้านมาถึงมือของท่านแล้วบอกได้เลยว่าดวงของท่านในเดือนนี้นั้นจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเหล่าเทพเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษาและให้โชคจะได้ลาบก้อนใหญ่ลังไลเข้ามา ตัวของท่านนั้นจะมีเกณฑ์เป็นโคตรมหาเศรษฐีจะมีเงินและทองหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่หยุดไม่ยัง้งให้ตัวของท่านนั้นได้รับทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัวเปิดกระเป๋ารับเงินล้านได้เลยสวัสดีค่ะท่านผู้มีบุญและบารมีท่านผู้มีเมตตากรุณาสูงเมื่อนักโหราศาสตร์และหมอดูชื่อดังจากทั่วทัมุมโลกได้เปิดตำาราโบราณโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และมั่นยําที่สุด ได้ทำนายทายทักเกี่ยวกับตัวของท่านเอาไว้ว่าตัวของท่านนั้นคือเทพเทวดามาแต่สวรรค์ชั้นฟ้าลงมาเกิดเพราะเป็นคนที่มีบุญญาธิการสูงและหมอดูโบราณหลายสํานักที่ทุกคนให้ความเคารพและนับถือได้เปิดนิมิตที่แมนยาอย่างกับตาเห็นว่าครั้งหนึ่งแล้วตัวของท่านนั้นเป็นเทพเทวดาลงมาจุติในโลกของมนุษย์ลงมาเพื่อจะทำบุญอันใหญ่หลวง ทำบุญที่ได้บุญบารมีอันมหาศาลด้วยการถวายสังฆทานพระพิสุสงเพื่อมาจําศีลภาวนาเมื่อตกลงมาเกิดในชาตินี้แล้วตัวของท่านนั้นจะเป็นคนมีบุญมีวาสนาเพราะบุญที่ตัวของท่านได้สร้างมาตั้งแต่ในอดีตชาติจะส่งผลทําให้ชีวิตของท่านนั้นร่ํารวยอย่างมหาศาลถึงแม้ว่าในตอนนี้ตัวของท่านนั้นยังลำบากอยู่ เมื่อตัวของท่านนั้นฟังคลิปนี้ให้จบแล้วดวงสตา์ของท่านจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีอย่างแน่นอนและนับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไปสตาชีวิตจะพลิกผันจากดวงร้ายกลับกลายเป็นดวงดีจะเปลี่ยนจากชีวิตที่ไม่เคยได้ไม่เคยมีกลับกลายเป็นดวงของมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืนจากไรเมื่อก่อนเรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยขัดสนและฝืดเคืองอยู่บ้างนับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป การงานและการเงินของท่านนั้นจะดียิ่งดีแบบทวีคูณเลยทีเดียวจนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ตนเองและคนในครอบครัวแถมยังได้นำเอาเงินก้อนนี้นั้นไปซื้อบ้านหลังใหม่ซื้อรถคันใหม่ป้ายแดงได้อีกด้วยนับตั้งแต่ตัวของท่านฟังคลิปนี้วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ง่ายได้ดังกับวว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเหล่าเทพเหล่าเทวดาคอยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะทําอะไรก็ง่ายได้แบบผิดสังเกตจนทําให้ตัวของท่านนั้นตกใจดวงการงานดวงการเงินดวงของความรักของตัวท่านนั้นกําลังจะพุ่งและลุ่งแบบสุดๆไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเป็นข้าราชการงานหลวงก็จะได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตําแหน่งไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทําการค้าขายก็ดีงานประจําก็เด่นงานเสริมก็จะทําเงินหลั่งไหลเข้ามาอย่างมหาศาลงานข้างหลังหรือว่างานข้างหน้า ก็จะรุ่งและพุ่งขลรงอย่างหนักไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทําการค้าขายสิ่งใดก็จะเกิดความสําเร็จหมดทุกสิ่งหมดทุกอย่างและที่สําคัญที่สุดปัญหาต่างๆที่ตัวของท่านนั้นได้ประสบพบเจอในเดือนที่ผ่านมาไม่ว่าปัญหานั้นจะมาในรูปแบบไหนก็จะคลี่คลายและจางหายออกไปในที่สุดแต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้น ยังรู้สึกว่าทําอย่างไรดวงก็ยังไม่ดีแม่หมอขอแนะนําอย่างนี้เลยว่านําเอาเคล็ดลับนี้ไปทําตามตัวของท่านนั้นจะประสบความสําเร็จและร่ํารวยตั้งแต่อายุอย่างน้อย6เคล็ดลับนี้เป็นการเปิดดวงเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเปิดประตูแห่งความโชคดีเป็นการเบิกเอาบุญเก่าออกมาหนุนให้ชีวิตของท่านจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง6เคล็ดลับนี้ตัวท่านเองอาจจะไม่เคยรับรู้มาก่อน เมื่อตัวของท่านนั้นได้รับรู้แลยได้รับฟังถึง6กเคล็ดลับนี้ไปแล้วจะทําให้ชีวิตของท่านนั้นร่ํารวยอย่างทันตาเห็นและชีวิตของตัวท่านนั้นจะดีแบบก้าวกระโดดดีแบบทวีคูณเมื่อตัวของท่านนั้นได้ทําตาม6เคล็ดลับดังต่อไปนี้ชีวิตของตัวท่านเมื่อทําอะไรลงไปแล้วก็จะเกิดความสําเร็จและ,จะเจริญรุ่งเรืองเงินไหลนองทองไหลมาไม่ว่าจะเป็นการค้าขายก็ดีงานประจําก็เด่น บุญวาสนาจะมาแบบไม่รู้ตัวถ้าหากว่าตัวของท่านพร้อมแล้วไปเริ่มเคล็ดลับข้อที่หนึ่งได้เลยเคล็ดลับข้อที่1นี้ก็คือการรักษาสินห้าสำหรับในข้อนี้จะทำให้เหล่าเทพเหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงคอยปกปักรักษาและจะทำให้ตัวของท่านนั้นมีดวงสตาร์มหาโพกซัพ์ในเรื่องของเงินเงินทองทองดวงสตาร์ชีวิตจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี สำหรับเคล็ดลับข้อที่สองนั้นก็คือในเมื่อใดที่ตัวของท่านนั้นได้ทำบุญหรือทำทานไม่ว่าบุญนั้นจะเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่ให้ตัวของท่านน้อมจิตอธิษฐานแล้วกล่าวคำว่าเจ้ากรรมนายเวรและสิ่งที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินรู้หรือไม่รู้ก็ตามขอให้หยุดจากการจองเวรจองกรรมต่อกันและกันเคล็ดลับในข้อนี้สิ่งชั่วร้ายที่คอยสุดดึงตัวท่านเอาไว้ปลดปล่อย และจะทําให้ตัวของท่านนั้นหลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งยิ่งขึ้นเคล็ดลับข้อที่3นั่นก็คือการขอขมาลาโทษกับพ่อแม่กับบิดามารดาสําหรับเคล็ดลับในข้อนี้จะทําให้ชีวิตของท่านนั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองค้าขายสิ่งใดก็จะเกิดความสําเร็จมีแต่เงินมีแต่ทองชีวิตสามารถลืมตาอ้าปากและมีหน้ามีตาในสังคมได้ สำหรับเคล็ดลับข้อที่4นั้นก็คือการนั่งสมาธิในทุกๆวันสำหรับเคล็ดลับในข้อนี้ทำให้พวงเทพและเหล่าเทพเหล่าเท,เทวดาทั้งหลายทั้งปวงลงมาสถิตอยู่ในตัวทำให้เป็นคนมีดวงตาและวาสนาสูงและมีโอกาสสูงที่จะถูกหวยรวยเบอร์มีโอกาสที่จะถูกลถตตรีรางวัลที่หนึ่งมีโอกาสเงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันตั้งตัวไม่ต้องทำอะไรก็รวยได้ เคล็ดลับข้อที่5นั้นก็คือการไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนสำหรับเคล็ดลับในข้อนี้ให้เหล่าเทพเหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนดวงสตา์การงานและการเงินทำให้ตัวของท่านนั้นมีดวงสตา์เงินล้านมีดวงสตา์แห่งความโชคดีทำอะไรก็แล้วแต่ทำเพียงเล็กน้อยแต่สิ่งที่ได้จะมากมายมหาศาล รอตอรี่แค่ใบเดียวก็มีสิทธิถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างง่ายดายไม่ว่าจะปิดตลับจับตาซื้อรางวัลที่หนึ่งก็เข้าหายอยู่ดีสำหรับเขล็ดลับข้อที่6เขล็ดลับข้อสุดท้ายก่อนนอนทุกๆวันให้กราบพระสมครั้งแล้วกล่าวคําว่าขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดดวงของความรักจงเปิดประตูเงินจงเปิดประตูทองจงเปิด เปิดกว้างความโชคดีความโชคโดีวิ่งเข้าหาดังปาฏิหาริ์คิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นสมวังดังปาถนาทุกประการขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงจงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วยเถิดขอให้ข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือจ่ายเหลือเก็บแบบไม่ขาดมือมีเงินสาโดยไม่ขาดสายมีช่องทางในการทำมาหากิน และขอให้ตัวของข้าพเจ้านั้นเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเหล่าเทพเหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้านั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแบบนี้ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นขอให้ร่างกายของข้าพเจ้านั้นมีแต่สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงสามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไปจนถึงสิ้นอายุไขข,ของข้าพเจ้าด้วยเถิด และขอให้เจ้ากรรมนายเวรหยุดจากการจองเวรจองกรรมต่อกันและกันและขอให้หมู่มารทั้งหลายทั้งปวงจงแพ้ภัยตัวเองและใครคนใดก็ตามที่ฟังคลิปนี้จนจบอย่าลืมพิมพ์คำว่าสาธุมาสามครั้งและอย่าลืมพิมพ์คำปาถนาของตัวท่านไว้ใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นการสร้างปฏิหาริให้แก่ตัวของท่านเองและชีวิตของท่านนั้นจะสมดังปาถนาดังตาเห็นอย่างแน่นอน